ถ่ายภาพแก้วน้ำนะครับคาเฟ่นะครับถ่ายยังไงให้สวยนะครับเราก็ต้องใช้ภาพถ่ายบุคคลนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นทำให้ดูก่อนนะถ้าใช้โหมดภาพถ่ายธรรมดานะครับจะถ่ายยากนิดนึงนะครับเนี่ย ก็ต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยแล้วเอา 1x แบบนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมก็สวยแหละนะครับ ก็สวยแหละก็สวยแหละนะครับ แต่ว่าเทคนิคของเราวันนี้คือเอาหลังเบลอเยอะๆก็ต้องเป็นโหมดบุคคลเนาะ โหมดบุคคลนะครับเพื่อนๆเลือกไปเลยเลือกเลยนะครับ ไม่ต้องถอยไง เราไม่ต้องถอยนะกดปุ๊บมันก็จะดึงเข้ามาเลยนะครับเราเอา 3x แล้วก็ขยับหน่อยครับทุกคนเห็นไหม เบลอให้ละเบลอให้ละ จะขยับนิดนึง เห็นไหมเบลอปุ๊บโอ้โหข้างหลังเบลอ สุดๆเลยครับแต่ว่าแก้วเนี่ยถ้ามีโลโก้ก็หันเข้าหาแสงหน่อยนะ จะได้สวยๆกดเลย1 2จึ๊บ เห็นไหมครับโอ้โห มันเบลอดีนะ กำลังดีครับเบลอกำลังดีนะครับถ้าจะแก้ก็ สามารถแก้ได้ที่ภาพถ่ายบุคคลนะครับตรงนี้ กดไปนะครับแล้วก็ แก้ไขนะครับ แล้วก็เลือกขั้นบนนะครับ เปลี่ยนความเบลอหน่อย เบลอเยอะ เราไม่ต้องเบลอเยอะก็ได้เนาะนี่ประมาณนี้กำลังสวยผมว่า โอเคตามนี้แหละ สวยสวยสวย เห็นไหม ลองดูลองดูจุ๊บจุ๊บ เพื่อนๆ support ผมได้นะครับสามารถสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟผมได้นะครับเพียงแค่กดนะครับลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับก็คือมันจะเป็นลิงก์นะครับ Affiliate นะครับเอาไว้ซื้อของนั่นแหละครับ
การเทรดบน MyTrade ไม่มีที่ไหน
เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับถ้าเป็น YouTube Short นะครับ YouTube Short อยู่ตรงนี้เพื่อนๆก็กดเลยนะครับแล้วก็คำอธิบายอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็คำอธิบายนะครับหรือไม่ก็ที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับก็จะมีลิงก์นะครับ Affiliate โปรแกรมนะครับก็มีทั้ง Shopee Lazada นะครับช่วงนี้นะครับใครอยากจะซื้อของเพื่อไปเป็นส่วนลดช็อปดีมีคืนนะครับก็ไปที่ Shopee Lazada ได้เลยมีเก็บคูปองนะครับส่วนลดแล้วก็คูปองส่งฟรีนะครับทั้ง2แบรนด์เลยนะแล้วก็จะมีหมวดพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับหมวดรีไฟแนนซ์นะครับสามารถขอสินเชื่อผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับคลิกลิงก์ผมแล้วก็สมัครผ่านลิงก์ผมผมก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับแล้วก็หมวดบัตรเครดิตครับใครอยากสมัครบัตรเครดิตนะครับกดลิงก์เข้าไปสมัครได้เลยนะครับมีแบรนด์ดังๆเต็มเลยครับมีตั้งแต่กรุงศรีนะครับ Citibank นะครับ TTB UOB TTB มีหมดเลยนะครับแล้วก็หมวด อุปกรณ์กีฬาครับสั่งซื้อกีฬาอุปกรณ์กีฬาออนไลน์ได้เลยนะครับ หมวดนะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์โทรศัพท์มือถือนะครับ ซื้อมือถือออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็หมวดสินเชื่อประกันรถยนต์นะครับ หมวดหนังสือสินค้าออนไลน์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อ iPhone กันนะครับ เพราะว่าเราถ่ายรูปด้วย iPhone เนาะไปที่สตูดิโอ7ได้เลยนะครับ กดเข้าไปก็เด้งมาที่ลิงก์เลยครับ มาแล้วครับสตูดิโอ7นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ 13 Pro ตอนนี้ดีไหมดีมาก ผมยังใช้อยู่เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ พวกคูปองสินค้าต่างๆนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ อยากซื้ออะไรก็จัดเลยครับ ตอนนี้ flash sale นะครับ flash sale ด้วยนะ แล้วก็ สัญลักษณ์ตรงนี้คือ 0% ได้ก็คือผ่อนได้นะครับ ถ้ายังไม่มีบัตรก็ไปที่ลิงก์ผมเมื่อกี้แล้วก็กดสมัครบัตรเครดิตได้เลยนะครับ สมัครตอนนี้นะครับ มีแถมกระโปรงกระเป๋าด้วยนะครับ หลากหลายแบรนด์เลยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ไปช้อปปิ้งกันช็อปพวกนี้แล้วก็เอาไปลด หย่อนภาษีได้นะครับ โครงการช็อปดีมีคืนนะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย